วันนี้เอาใจคอกาแฟค่ะ กาแฟทุเรียนนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ ใครที่เป็นคอทุเรียนนะคะ ใครที่เป็นคอกาแฟ วันนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ เป็นการผสมผสานระหว่างทุเรียนกับกาแฟนะคะ กาแฟทุเรียนค่ะ เอ๊ะ รสชาติจะเป็นยังไงนะคะ อยากให้ลองทำทานจริงๆเลยค่ะ หอมนะคะ อารมณ์ประมาณเหมือนลาเต้เลยค่ะ แต่เป็นลาเต้เหมือนทุเรียนนะคะ ชื่นใจค่ะ อยากจะให้ลองทำทานกันดูนะคะ เดี๋ยวตามเจ๊กุ้งไปชมเลยค่ะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ ก่อนรับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เจ๊กุ้งเป็นคนหนึ่งละค่ะที่ชอบทานกาแฟมากๆ แล้วก็ชอบทานทุเรียนด้วยนะคะ กาแฟจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ วันนี้ขออนุญาตเป็นเนสกาแฟค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งใช้กาแฟหนึ่งช้อนชานะคะ ตามด้วยน้ำร้อนเลยค่ะ ใส่น้ำร้อนลงไปเลยนะคะ เคล็ดลับมีอยู่สองอย่างนะคะ อย่างแรกก็คือเวลาเราชงกาแฟนะคะ น้ำต้องร้อนจัดนะคะ อุณหภูมิของน้ำนี่แหละค่ะ มีผลต่อรสชาติกาแฟค่ะ ถ้าน้ำไม่ร้อนจัดนะคะ กาแฟอาจจะมีรสเปรี้ยวได้ค่ะ ตามด้วยทุเรียนหนึ่งช้อนพูนๆเลยค่ะ เคล็ดลับที่สองนะคะ ทุเรียนต้องค่อนข้างสุกค่ะ เนื้อเป็นครีมเลยนะคะ ค่อนข้างสุกค่ะ สองเคล็ดลับนี้ล่ะค่ะ จะทำให้กาแฟถ้วยนี้อร่อยนะคะ คนทุเรียนให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกับน้ำกาแฟเลยค่ะ ตัวทุเรียนนะคะ เขาจะเป็นครีมครีมนะคะ เหมือนเราใส่นมลงไปเลยค่ะ ยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ ตอนนี้เริ่มละลายแล้วค่ะ สังเกตจากสีกาแฟนะคะ มีความหอมของกาแฟแล้วก็มีความหวานของทุเรียนค่ะ เข้ากันได้ดีจริงๆเลยนะคะ อารมณ์เหมือนกาแฟใส่นมเลยล่ะค่ะ แต่เป็นนมทุเรียนนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ อยากให้ลองทำทานจริงๆเลยค่ะ เจ๊กุ้งชิมมาแล้วนะ อร่อยถูกใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ ต้องขอตัวไปทานกาแฟก่อนนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมเทคนิคสองข้อนะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ